สวัสดีครับ บุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นความเคลื่อนไหวของที่ประชุมสภามหาวิทยาลัย สิ่งที่คุณจะต้องดู เพราะคุณจะบอกไม่รู้ไม่ได้ กับรายการ Council News ข่าวสารจากสภา กับวาระการประชุมประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับตามประเพณีไทยนะครับในการประชุมประจำเดือนมกราคม ซึ่งเป็นศักราชใหม่นะครับ ทางสภามหาวิทยาลัยนะครับ ก็ได้รับคำอวยพรดีๆ ในโอกาสของปีใหม่นะครับ จากศาสตราจารย์นายแพทย์ศาสตรีเสาวคนนะครับ ซึ่งเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดนะครับ และก็นายกสภามหาวิทยาลัยนะครับ ก็ได้กล่าวอวยพรต่อสภามหาวิทยาลัยแล้วก็ท่านอธิการบดีก็ได้กล่าวขอบคุณและมอบของที่ระลึกให้กับสภามหาวิทยาลัย ในโอกาสที่ได้ทำงานทุกอย่างได้ลุล่วงมาในรอบปีก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็เป็นส่วนที่เราได้เริ่มก่อนจะเริ่มการประชุมที่หลังจากนั้นท่านอธิการบดีนะครับก็ได้เล่าให้ฟังถึงภารกิจในรอบสองเดือนนะครับ เพราะเดือนธันวาคมเราไม่ได้มีการประชุมสภามหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นช่วงของพิธีพระธรรมยบัตรนะครับ ท่านอธิการบดีได้เล่าถึงกิจกรรมมากมายนะครับที่ผ่านมาในรอบสองเดือนนะครับอาทิเช่นที่สำคัญสำคัญนะครับก็คือ พิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ แล้วก็งานสีฐานเฟสติวัลนะครับ และในรอบสองเดือนก็เช่นกันนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งจากนักศึกษาจากบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับ และก็ในรอบนี้ก็ได้รับรางวัล สำคัญสำคัญก็คือรางวัลเกียรติคุณที่เกี่ยวข้องกับ Road Safety ของท่านอธิการบดี และก็ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นกรรมการสภาของเราด้วยนะครับ หลังจากนั้นท่านอธิการบดีก็ได้เล่าถึงภารกิจต่างๆตามกลุ่มของภารกิจหลักของมหาวิทยาลัย ซึ่งก็ได้รับความชื่นชมและให้ได้รับการข้อเสนอแนะจากสภามหาวิทยาลัยเช่นกันนะครับ เมื่อเข้าสู่การประชุมตามปกตินะครับ สภามหาวิทยาลัยก็ได้รับฟังรายงานเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเข้าสู่ศักราชใหม่นะครับ ในรูปแบบขององค์กรของมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐนะครับ ก็ ทางรองอธิการบดีฝ่ายการคลังและทรัพย์สินก็ได้แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงทางฐานะทาง ทรัพย์สินการเงินและการคลังของมหาวิทยาลัยนะครับได้เห็นถึงพัฒนาการได้เห็นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปัจจุบันได้เห็นถึง สัดส่วนของงบประมาณที่เราใช้ไปในภาคส่วนต่างๆนะครับก็ภาระในเรื่องของทางการเงินของมหาวิทยาลัยนะครับก็ยังให้ความสำคัญอยู่กับบุคลากรเช่นเดิมนะครับก็ยังมีความสำคัญในสัดส่วนที่สูงมากในเรื่องของการจัดการของมหาวิทยาลัยนะครับสัดส่วนนี้ก็คือในเรื่องของด้านการเงินและการคลังครับ หลังจากที่มีการรายงานของคณะกรรมการต่างๆนะครับของสภามหาวิทยาลัยที่ได้ดำเนินการมาในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับอาทิเช่นคณะกรรมการจรรยาบรรณคณะกรรมการกำกับกิจการบ้านเมืองที่ดีคณะกรรมการตรวจสอบนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของการขออนุมัติต่อสภามหาวิทยาลัยในการจัดตั้งศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบนะครับหรือ ที ซี ดี ซี ซึ่งมหาวิทยาลัยสภามหาวิทยาลัยได้ให้ความเห็นชอบในการใช้พื้นที่นะครับประมาณหกร้อยตารางวาในการจัดตั้งศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งจะมีการลงนามนะครับโดยรองนายกรัฐมนตรีจะมาเป็นสักขีพยานนะครับในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับซึ่งก็จะเป็นการลงนามความร่วมมือในการที่จะตัดจัดตั้งศูนย์นี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เรื่องนี้ก็จะดำเนินการต่อไปบริเวณที่ใกล้เคียงกับที่สภาอนุมัติได้หลักการที่จะทำให้มีการดำเนินการในการจัดตั้งพื้นที่ในการให้บริการสำหรับนักศึกษาหรือที่เราเรียกว่าโครงการของกังสดาลนะครับก็จะมีการดำเนินงานที่จะมีการกำหนด ที โอ อาร์ กำหนดระเบียบแล้วก็จะเชิญชวนให้มีการเข้ามา เสนอแบบต่างๆนะครับในโอกาสต่อไปซึ่งเรื่องนี้ก็จะได้ ได้รับฟังการติดตามกันในโอกาสต่อไปนะครับ หลังจากนั้นสภามหาวิทยาลัยนะครับก็ได้มีวาระในการที่จะ ดูเรื่องของข้อบังคับนะครับมหาวิทยาลัยในครั้งนี้มีความสำคัญในเรื่องของการได้มาซึ่งสภามหาวิทยาลัยชุดใหม่ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยขอนแก่นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ จะว่าด้วยการสรรหา นายกสภามหาวิทยาลัยคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยประเภทผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยประเภทผู้บริผู้แทนผู้บริหาร กรรมการสภามหาวิทยาลัยประเภทผู้แทนคณาจารย์และผู้ผู้แทนที่ไม่ใช่คณาจารย์หรือสายสนับสนุนนั่นเองนะครับก็ได้มีข้อบังคับทั้งหมดสี่ข้อบังคับออกไปนะครับรายละเอียดจะได้ติดตามเมื่อข้อบังคับนั้นมีผลบังคับใช้นะครับระหว่างนี้สภาได้อนุมัติหลักการและอนุมัติโดย แล้วก็มีข้อเสนอแนะบางประเด็นนะครับก็อยู่ในระหว่างที่จัดปรับปรุงตามมติสภามหาวิทยาลัยแล้วก็จะมีประกาศใช้ต่อไปครับ หลังจากที่สภามหาวิทยาลัยนะครับได้อนุมัติให้มีการจัดตั้งคณะเศรษฐศาสตร์ไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับทำให้หลักสูตรหลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิตซึ่งเดิมอยู่ในคณะวิทยาการจัดการนะครับได้ไปสังกัดที่คณะเศรษฐศาสตร์นะครับทำเพื่อความเหมาะสมนะครับในคณะวิทยาการจัดการสภามหาวิทยาลัยจึงอนุมัติให้มีการเปลี่ยนชื่อคณะนะครับจากคณะวิทยาการจัดการเป็นคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะครับซึ่งอนุมัติเรียบร้อยนะครับระหว่างนี้จะมีผลบังคับใช้หลังจากที่ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปนะครับ หลังจากนั้นสภามหาวิทยาลัยได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการของมหาวิทยาลัยชุดใหม่นะครับซึ่งก็ได้เข้ามาดำเนินงานนะครับในตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับและก็ มหาสภามหาวิทยาลัยนะครับก็ได้อนุมัติรางวัลเกียรติคุณนักวิจัยสารสินนะครับซึ่งเป็นผู้ที่แสดงผลงานโดดเด่นมากนะครับในเรื่องของงานวิจัยนะครับจำนวน หก ท่านนะครับด้วยกันนะครับจากคณะแพทยศาสตร์จำนวน สี่ ท่าน คณะวิศวกรรมศาสตร์ หนึ่ง ท่าน และคณะเทคนิคการแพทย์ หนึ่ง ท่านนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง สาม คณะและก็นักวิจัยด้วยครับ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดการประชุมร่วมระหว่างสภามหาวิทยาลัย และกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น ณ ห้องประชุมโรงแรมเลอเมริเดียน จังหวัดเชียงใหม่ โดยในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกา ได้มีพิธีเปิดการประชุม โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย พร้อมทั้งบรรยายพิเศษโดย ดอกเตอร์ณรงค์ชัย อัครเสรณี นายกสภามหาวิทยาลัย ในหัวข้อ Knowledge Dissemination และการบรรยายพิเศษโดย Professor ด็อกเตอร์ Edward Hundred Dean for Medical Education Harvard Medical School ในหัวข้อ Dissemination Serve the Local Impact the Global และในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน ได้มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และระดมพลังสมอง วิธีการถ่ายทอดและสื่อสารองค์ความรู้สู่สังคม โดยมีกรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะกรรมการผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม
ครับตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการ ประชุมร่วมนะครับระหว่างสภามหาวิทยาลัยกับผู้บริหารนะครับซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่สภามหาวิทยาลัยต้องการที่จะนำเอา แนวคิดหรือนโยบายต่างๆเนี่ยมาถ่ายทอดสู่การปฏิบัตินะครับให้อย่างเป็นรูปธรรมแต่การถ่ายทอดลำดับแรกก็คือถ่ายทอดกับผู้บริหารระดับสูงนะครับนั่นก็คือกลุ่ม ผู้บริหารมหาวิทยาลัยและกลุ่มผู้บริหารคณะนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังจากที่เราได้ฟังแนวนโยบายหลักของสภามหาวิทยาลัยจากท่านนายกสภามหาวิทยาลัยนะครับครั้งนี้เรามองกันถึงเรื่องของการเอาความรู้เนี่ยออกไปเผยแพร่ความรู้ของมหาวิทยาลัยนะครับออกไปเผยแพร่และก็ใช้ในรูปแบบต่างๆตั้งแต่การเรียนการสอนการวิจัยและการสู่ชุมชนครับ แล้วก็โดยที่ช่วงเช้านะครับช่วงแรกก็คือจะเป็นการบรรยายเรื่องนั้นและเราก็มีวิทยากรพิเศษนะฮะและพิเศษมากๆนะครับก็คือ Professor Edward Hundred นะครับเป็น Dean for Medical Education จาก Harvard Medical School นะครับซึ่งได้มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนะครับเมื่อสามปีก่อนนะครับท่านได้มาพูดเรื่องของการเรียนการสอนครั้งนี้ท่านมาพูดถึงเรื่องภาพรวมของการที่จะเปลี่ยนแปลงของมหาวิทยาลัยให้เป็นมหาวิทยาลัยที่สามารถเอาความรู้ไปสู่ชุมชนได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีการประชุมร่วมระดมสมองว่า ถ้าเราจะฝันนะครับเรามาร่วมกันเขียนนะฮะเขียน ประวัติศาสตร์ของอนาคตร่วมกัน นั่นก็หมายความว่าเหมือนกับว่าถ้าเรามาณขณะนี้นะครับเราอยู่กันในปี สองพันสามสิบ นะครับ และเมื่อเรามองย้อนมาเมื่อปีปลายปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก ต้นปี สองพันสิบหก เนี่ยนะครับเราจะทำอะไรในปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เพื่อให้สิ่งเหล่านี้เป็นประวัติศาสตร์และจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างนะครับณขณะนี้ทุกกลุ่มกำลังมองเหมือนว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในปี สองพันสามสิบ และเมื่อมองย้อนกลับมานั้นอะไรจะเป็นประวัติศาสตร์นั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังจะทำครับนี่คือบรรยากาศของการประชุมร่วมของสภามหาวิทยาลัยเพื่อมองมหาวิทยาลัยขอนแก่น ความก้าวหน้าในอนาคตและก็เดินไปอย่างมุ่งมั่น และเพื่อสร้างความภาคภูมิใจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
สิ่งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยจำเป็นต้องทำเป็นภาระที่สำคัญที่สุด ซึ่งพวกเรารู้ดีเนี่ย ก็คือการให้ความรู้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า knowledge dissemination เพราะฉะนั้นปีนี้ก็จับเอาหัวข้อเรื่อง knowledge dissemination มาพิจารณากันว่าควรจะดำเนินการอย่างไร เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาต่อคณาจารย์ และก็ต่อชุมชน ต่อสังคมส่วนรวมให้มากที่สุด โดยมีความเข้าใจมีตระหนักรู้อย่างชัดเจนนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคำว่าความรู้นั้นแพร่หลายไปเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เป็นวิชาเฉพาะเรื่องอย่างเดียว เป็นวิชาที่คาบเรื่องเป็นประเด็น ที่กระทบปัญหาสังคมหลากหลายแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแต่ละ ความรู้ที่ว่าเนี่ยก็ต้องคาบเกี่ยว กับหลายส่วน แปลว่าสิ่งที่เราจะถ่ายทอดก็ต้องคำนึงถึงความรู้ที่เราจะถ่ายทอดนี้ให้สอดคล้องกันด้วย บางอย่างอธิบายง่าย บางอย่างอธิบายยาก ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทางผู้ที่จะรับความรู้เนี่ยเขาก็มีความรู้เขาเหมือนกัน แปลว่าการที่เราจะถ่ายทอดอะไรเนี่ยมันต้องเป็นทั้งสองทาง ทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้ แล้วถ้าหากว่าทำสำเร็จก็แปลว่าทุกคนก็มีความรู้ด้วยกันเพิ่มขึ้น ซึ่งอันนี้มีความจำเป็นต้องมีสิ่งที่ผมเรียกว่ามีกุศโลบาย แต่ละเรื่องแต่ละวิชาก็จะต่างกัน ทางมหาวิทยาลัยก็จะปรับปรุงข้อนี้ ให้การเรียนการสอนเนี่ยนะครับมันสะดวกขึ้นเพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์ใหม่ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ก็คือว่ามหาวิทยาลัยจะต้องให้บริการนอกมหาวิทยาลัย ให้เป็นประโยชน์แก่สังคมมากที่สุด อันนี้ก็เป็นเรื่องต่างๆที่มหาวิทยาลัยน่าจะทำได้ ทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องน้ำเรื่องอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย มันก็เป็นประเด็นที่เรามีความจำเป็นจะต้องจัดการ สุดท้ายเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยได้ออกนอกระบบแล้ว แปลว่าเราสามารถที่จะจัดการเรื่องของเราเองเนี่ยให้ดีขึ้น ก็จะนำมาสู่การกำหนดแนวทางในการที่จะเรียนและสอนกุศโลบายการเรียนการสอนเนี่ยเป็นแนวใหม่ ที่อาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมากขึ้น มี participation มีส่วนร่วมของนักศึกษากับอาจารย์ด้วยกันในการสร้างความรู้เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ให้ผลตอบแทนให้คณาจารย์ได้รับเป็นตำแหน่งศาสตราจารย์หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องงานวิจัยการเขียนหนังสืออย่างเดียว เรื่องของการที่จะคิดวิธีการถ่ายทอดความรู้ เรื่องของการที่จะให้บริการแก่ชุมชนแก่สังคมเนี่ยเข้าไปด้วย โครงสร้างเหล่านี้ก็จะปรับเปลี่ยน ต่อไปสำหรับมหาวิทยาลัยในอนาคตครับ
การประชุมร่วมกันระหว่างสภามหาวิทยาลัยและกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นในครั้งนี้ถือเป็นกลไกในการเสริมสร้างวัฒนธรรมการบริหารงานเชิงสร้างสรรค์และมีส่วนร่วมอย่างรอบด้านเพื่อนำไปสู่การวางแผนสำหรับการปฏิบัติแบบมีส่วนร่วมและเกิดผลเป็นรูปธรรมทั้งนี้เพื่อนำมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปสู่เป้าหมายตามที่กำหนดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างสภามหาวิทยาลัยในฐานะผู้กำหนดนโยบายและคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะผู้นำนโยบายสู่การปฏิบัติเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารงานระดับอุดมศึกษาจากผู้บริหารสถาบันอุดมศึกษาเรียนรู้ร่วมกันถึงสภาพปัจจุบันปัญหาทิศทางแนวโน้มและความเป็นไปได้ของการพัฒนางานด้านการพัฒนาการวิจัยด้านการเรียนการสอนหลักสูตรและด้านการบริหารจัดการและพัฒนาบุคลากรและเพื่อให้ทันต่อภาวะเสี่ยงของการไปไม่ถึงเป้าหมายตามที่กำหนดพร้อมทั้งการกำหนดแผนปฏิบัติการและกระจายความรับผิดชอบร่วมกันเพื่อให้การถ่ายทอดและการสื่อสารองค์ความรู้นำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมในแต่ละคณะวิชาและหน่วยงาน
ไปไม่พ้นเรื่อง subject matter
ครับหลังจากทำงานหนักกันมาทั้งวันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังสรุปนะครับว่า
ซึ่งไม่ใช่รายวิชาโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ทีนี้จะหนีไปไหน
วันนี้ที่จะได้ทั้งวันเนี่ย
ท่านนายกสภาก็กรุณาให้ประเด็นไว้อีกว่า
เรากำลังจะต้องเอาสิ่งที่เราได้ทั้งวันนี้เอาไป
ก็ให้หาตัวสัจจะ
ใช้ประโยชน์อย่างไรในมหาวิทยาลัยนะครับ
ให้มันชัดๆว่าในกลุ่มต่างๆนี่คืออะไร
ซึ่งเราก็จะนำ
แล้วก็พยายาม
ท่านผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยนะครับที่อยู่ในที่ประชุมวันนี้นะครับ
ที่จะ disseminate ผ่านกระบวนการ balance ของ subject subjective กับ
ก็จะต้องเอาความคิดเห็นนโยบายต่างๆเนี่ย
กับ objective คือตรงส่วนที่ที่เราเรียกว่าเป็นเป็นรูปธรรมกับนามธรรมซึ่งตรงนั้นเนี่ยในในกลุ่มสามก็ตกผลึกว่าน่าจะเป็น
ออกไปเพื่อที่จะทำแผนปฏิบัติงานของแต่ละองค์กรของแต่ละหน่วยงานเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ ก็จะมีการถ่ายทอดออกไปสู่
เรื่อง knowledge ตัวหนึ่งเป็น skill เป็น wisdom อะไรแบบนี้ซึ่งคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้
หน่วยงานหรือผู้ปฏิบัติในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องต่อไปนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของภาพรวมครับ
ไม่ใช่เป็นรายวิชาโน่นนั่นนี่อะไรนี่ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ที่เราสรุปกันได้นะฮะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ในการประชุมร่วมระหว่างสภามหาวิทยาลัย
ประเด็นที่สองพอรู้ว่า
และก็ผู้บริหารมหาวิทยาลัย
knowledge dissemination
ทั้งระดับมหาวิทยาลัยและก็ระดับคณะครับ
เป็นแบบนี้ปัญหาก็คือมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนการสอน
ก็เป็นบรรยากาศที่ เป็นไปด้วยดี
ซึ่งถกกันหนักมาก
และก็หวังว่า
ซึ่งถือว่าเป็น
สิ่งเหล่านี้จะทำให้มหาวิทยาลัยเรา
methodology ว่าทำไงเราจะเป็นเลิศทางด้านการเรียนการสอนที่ไม่ใช่แบบเดิม
ยกระดับความก้าวหน้าและเราก็จะเห็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น
แบบเดิมก็คือหมายว่าเอา
เมื่อเราย้อนกลับเมื่อวัน
knowledge มาแล้วก็ transmission ไป
เวลาผ่านไปเราย้อนกลับมาดูเราก็จะภาคภูมิใจด้วยกันครับ
กลุ่มสามก็ถกกันไปถกกันมา ก็เริ่มว่าน่าจะต้อง
และนี่คือความเคลื่อนไหวของการประชุมสภามหาวิทยาลัยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมครั้งนี้ ท่านสามารถติดตามได้จากรายละเอียดของที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือถ้ามีข้อเสนอแนะหรือข้อติชมประการใด สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ